ผมไม่ได้คิดจะทำลายบริษัทเลยนะ
แต่มึงคิดจะทำลายกูใช่ไหม ในเวลาที่กูเพิ่งจะได้บริษัทมา มึงอยากจะให้บริษัทกูนี่มันวุ่นวายจนกูควบคุมไม่อยู่ใช่ไหม
พี่เพ้อเจ้อว่ะพี่พูดอะไรของพี่อะ ถ้าเกิดผมอยากจะทำลายพี่อะนะ ผมก็ไปล็อบบี้ผู้ถือหุ้นคนอื่นแข่งกับพี่ไม่ดีกว่า แถมพ่อยังถือหางผมด้วยแล้วผมทำไหมล่ะ เมื่อไหร่พี่จะเลิกเขียนผมเป็นศัตรูสักทีวะพี่ ถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับพี่ในหลายๆเรื่องนะแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะให้พี่เชื่อใจผมนะ ก็คือผมเนี่ยไม่คิดจะแย่งบริษัทจากพี่อยู่แล้ว
เหรอ มึงจะบอกว่าเรื่องที่มึงทำทั้งหมดนี่คือ เป็นแค่เรื่องอุดมการณ์ เรื่องคุณธรรม งั้นเหรอวะ ถามจริง มึงนี่มีปมอะไรปะเนี่ย นี่ถ้าวันไหนมึงไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นพระเอกนี่ ชีวิตมึงจะดูไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม
ไอการทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย มันกลายเป็นการกระทำของคนที่มีปมตั้งแต่เมื่อไหร่วะพี่ แล้วผมเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นพระเอกอะไรเลย ผมก็คนธรรมดาทั่วไปนี่แหละแค่รู้จักผิดชอบชั่วดีก็เท่านั้นเอง
มึงชอบเด็กนั่นมากเลยเหรอวะ
อีกแล้ว พี่วกมากลับมาเรื่องนี้อีกแล้ว ทำไมวะพี่จะเอาอะไรจากผมวะ
มึงก็แค่ตอบกูมาตรงๆมันจะไปยากอะไรวะ มึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงไม่เชื่อใจมึง เพราะมึงมันปลอมใส่กูตลอดไง ยากเหรอวะพูดความจริงพูดกับกูตรงๆพูดแบบลูกผู้ชายอะ ว่าไง ถ้ามึงไม่ได้คิดจะทำลายกู ถ้างั้นก็แสดงว่ามึงทำเรื่องทั้งหมดนี่มึง อยากจะให้เด็กนั่นประทับใจมึง แล้วก็ชอบมึงเหรอวะ
พี่พูดอะไรของพี่วะ ผมว่าคนที่มีปมเนี่ย น่าจะเป็นพี่มากกว่านะ พี่แม่งก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะพอเห็นใครที่ดีกว่าไม่ได้เนี่ยก็ชอบดึงเขาลงมาให้ต่ำเท่าตัวเองตลอด โทษทีว่ะผมรู้ทันพี่
มึงก็เป็นแบบนี้มาตลอดเหมือนกัน มึงคิดว่าตัวมึงเนี่ยดีกว่ากูแต่กูจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครเขาคิดว่ามึงดีไปกว่ากูหรอก ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู
แรก
คุยเสร็จแล้ว
ค่ะ
งั้นกลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณชิดสมัย ผมจะบอกว่า ผมอยู่ข้างคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอะไรที่อยากจะให้ผมช่วยเหลือคุณ บอกผมได้ทุกเรื่องเลย ผมสัญญาว่าผมจะช่วยคุณทุกเรื่อง ขอให้คุณบอกผม
ขอบคุณนะคะ
ผมว่าเรากลับกันเถอะ